สวัสดีค่ะ เรียนออนไลน์ by ครูวินะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะสำหรับบทนี้ก็จะเป็นบทใหม่แล้วนะคะ ก็จะเป็นบทที่เกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้านั่นเองค่ะ แต่เนื้อหาในเรื่องที่ สิบสาม นะคะ ก็จะเป็นเรื่องแรงไฟฟ้านะคะ ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ แล้วก็จะมีการทดลองนะคะเล็กๆนะคะ สนุกๆมาให้นักเรียนลองทำดูค่ะ และทีนี้ครูก็จะสรุปเนื้อหาตอนท้ายบทให้นักเรียนได้ฟังอีกรอบนะคะ เพื่อความเข้าใจที่ดียิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ก็มีผ้าแห้งค่ะ ไม้บรรทัดค่ะ และเศษกระดาษค่ะ จากนั้นให้เอาผ้าแห้งนะคะ ถูไม้บรรทัดไปมาค่ะ จนเกิดการเสียดสีนะคะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนลองเอาไปใกล้ๆเศษกระดาษ ปรากฏว่ากระดาษโดนดูดขึ้นมาค่ะ อ่า ค่ะ สำหรับนะคะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับการทดลองเล็กๆน้อยๆจากคุณครูวินะคะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ การที่เราใช้ผ้าแห้งนะคะ ขัดถูกับไม้บรรทัดนะคะ มันทำให้เกิดประจุนะคะ และเกิดแรงไฟฟ้านั่นเองค่ะ แรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะคะ สามารถดึงดูดวัตถุที่มีขนาดเล็กๆเบาๆได้นั่นเองค่ะ ประจุไฟฟ้าหรือแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะคะ จะเกิดอยู่บริเวณที่เกิดการขัดถูของวัตถุเราเรียกแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนี้เรียกว่าไฟฟ้าสถิตนั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องที่ สิบสาม นะคะ ก็เป็นเรื่องแรงไฟฟ้านั่นเองค่ะ สำหรับนักเรียนชั้นป .หก นะคะ สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของบทนี้นะคะ บทนี้จะเป็นบทที่สี่แล้วนะคะ เรื่องไฟฟ้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันดีกว่าค่ะค่ะ สำหรับการเกิดแรงไฟฟ้านะคะ มันเกิดได้อย่างไรก็คือ แรงไฟฟ้าคือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้าด้วยกันนะคะ มีทั้งแรงดึงดูดและแรงผลักนั่นเองค่ะ อ่า อันนี้คือลักษณะของการขัดถูกันนะคะ ก็จะเห็นว่าประจุมีการแลกเปลี่ยนกันนั่นเองค่ะตัวอย่างการเกิดแรงไฟฟ้าในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นรูปแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นจริงๆในช่วงฤดูหนาวนะคะ อากาศมันแห้งใช่ไหมคะ อ่ะ ในเมื่ออากาศมันแห้งนะคะ เสื้อผ้านะคะ ก็มักจะดูดติดตัวกับเรานั่นเอง เพราะว่ามันเกิดแรงไฟฟ้านั่นเองค่ะ หรือแม้กระทั่งนะคะ นักเรียนที่มีแมวอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ใช้มือเนี่ยลูบนะคะ ขนแมวไปหลายๆครั้งนะคะ ก็อาจจะทำให้ขนแมวเนี่ยติดมืออยู่หลายเส้นเหมือนกัน เพราะว่าเกิดแรงไฟฟ้านั่นเองค่ะ หรือแม้กระทั่งนะคะ การหวีผมหลายๆครั้งนะคะ มันก็จะทำให้เกิดแรงไฟฟ้านั่นเองค่ะ เส้นผมเนี่ยก็จะติดไปตามหวีได้เลยค่ะ ยิ่งในช่วงหน้าหนาวนะคะ หรือว่าวันไหนที่อากาศแห้งนะคะ นักเรียนลองหวีไปหลายๆครั้งจะเห็นว่านะคะ เส้นผมของเราเนี่ยก็จะติดไปตามหวีนั่นเองค่ะ อ่าทีนี้เราจะเห็นได้ว่าแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นนะคะ ได้เองตามธรรมชาตินะคะ โดยการนำวัตถุเนี่ยมาขัดถูกันนะคะ ทำให้เกิดแรงไฟฟ้า นะคะ บริเวณที่มีการขัดถูของวัตถุเราเรียก แรงไฟฟ้านี้ว่าไฟฟ้าสถิตนั่นเองค่ะ นะคะ ตัวอย่างการทดสอบ ไฟฟ้าสถิตอย่างง่ายก็ด้วยการหวีผมนะคะ แล้วนำหวีไปจ่อใกล้ๆนะคะ หรือว่าเศษกระดาษชิ้นเล็กๆนั่นเองค่ะ อ่าอันนี้คือการทดสอบนะคะ อย่างที่ครูได้ทำให้นักเรียนดูตอนต้นนะคะ ก็จะเห็นว่าสามารถนะคะดูดเศษกระดาษขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าเกิดแรงไฟฟ้าสถิตนั่นเองค่ะ แต่จริงๆนะคะ แรงไฟฟ้าเนี่ยมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกวัตถุนะคะ จะเห็นได้ว่าวัตถุที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าส่วนใหญ่จะเป็นพวกพลาสติกค่ะ ยางและแก้วนั่นเองค่ะ อ่าส่วนวัสดุที่เกิดแรงไฟฟ้าได้ค่อนข้างยากหรือไม่เกิดเลยเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกโลหะหรือว่าเป็นไม้ค่ะ อ่าทีนี้เรามาดูค่ะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดแรงไฟฟ้า อันดับแรกเลยความชื้นค่ะ วัตถุที่มีความชื้นสูงจะเกิดแรงไฟฟ้าได้ค่อนข้างยากนะคะ อย่างที่ครูกล่าวว่าถ้าหน้าร้อนเนื่องจากมีความชื้นมากนะคะ การเกิด แรงไฟฟ้าเนี่ยก็อาจจะเกิดน้อยกว่าในฤดูหนาวนะคะ เนื่องจากว่าฤดูหนาวเนี่ยอากาศมันแห้งนะคะ มันเลยทำให้เกิดนะคะ แรงไฟฟ้าได้มากกว่านั่นเองค่ะ สองก็คือประเภทของวัตถุนะคะ ซึ่งวัตถุนะคะ หรือว่าวัสดุที่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ง่าย ก็มีพวกพลาสติก พวกแก้ว พวกยางนั่นเองค่ะ ถัดมาก็เป็นระยะเวลาที่ใช้ขัดถูนะคะ ถ้าเราขัดถูน้อยไปก็อาจจะไม่ทำให้เกิด แรงไฟฟ้าหรือว่าไฟฟ้าสถิตได้ค่ะ ทีนี้มาดูผลของแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อเรานำวัตถุสองชนิดมาขัดถูกันนะคะ จะทำให้ประจุไฟฟ้าเกิดการแลกเปลี่ยนกันค่ะ วัตถุจึงไม่เป็นกลางทางไฟฟ้านะคะ หากนำวัตถุที่ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าเนี่ยเข้าใกล้วัตถุที่มีน้ำหนักเบานะคะ ก็จะเกิดการเหนี่ยวนำไฟฟ้านะคะ จึงสามารถดึงดูดวัตถุที่มี น้ำหนักเบาได้นะคะเช่นการใช้ผ้าแห้งถูไม้พลาสติกหลายๆครั้งนะคะ ก็จะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าที่ครูทดลองให้นักเรียนดูตอนต้นนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะ หากนำวัตถุสองชนิดที่ไม่เป็นกลางทางไฟฟ้ามาเข้าใกล้กัน จะทำให้เกิดแรงระหว่างประจุไฟฟ้าขึ้นดังนี้ค่ะ ก็คือหนึ่งเลยการขัดถูวัตถุชนิดเดียวกันด้วยสิ่งเดียวกันนะคะ จะทำให้เกิดประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกัน จะมีแรงระหว่างประจุไฟฟ้าเมื่อนำวัตถุเข้าใกล้กัน จะเกิดแรงผลักนั่นเองค่ะ นะคะ อ่า อันนี้เขาถูลูกโป่งสองใบด้วยผ้าแห้งเหมือนกันนะคะ เมื่อเข้าใกล้กันนะคะ มันจะเกิดแรงผลักออกจากกันค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าเราถูวัตถุชนิดเดียวกัน ด้วยสิ่งที่ต่างกัน จะทำให้เกิดประจุต่างชนิดกัน ซึ่งจะมีแรงระหว่างประจุไฟฟ้าเมื่อนำวัตถุเข้าใกล้กัน จะเกิดแรงดึงดูดนั่นเองค่ะ อ่า อันนี้เขาถูด้วยมือแห้งๆนะคะ กับถูด้วยผ้า นักเรียนเห็นไหมคะ ลูกโป่งเหมือนกัน แต่ถูด้วยมือกับถูด้วยผ้านะคะ ประจุจะต่างชนิดกัน ดังนั้นนะคะ ลูกโป่งจึงดึงดูดกันนั่นเองค่ะ เกิดแรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องแรงไฟฟ้านะคะ งานวันนี้ครูก็มอบหมายให้นักเรียนนะคะทำงานที่ สิบสาม นะคะ เรื่องแรงไฟฟ้านะคะ โดยการตอบคำถาม ห้า ข้อนะคะ ตั้งแต่ข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่สองกับสามนะคะ ให้นักเรียนตอบนะคะว่า แรงเนี่ยจะดึงดูดหรือผลักกันนะคะ ส่วนข้อสี่ ข้อห้านะคะ ข้อที่สี่นะคะ ไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นได้อย่างไรให้นักเรียนตอบมานะคะ และข้อที่ห้า ปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดแรงไฟฟ้าเกิดได้อย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนขีดเส้นใต้เขียนลายมือด้วยความเรียบร้อย แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ ส่งนะคะ ทุกครั้งและส่งไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ